จะเกา ก้นเกาแล้วก็เรื่องของเรา แต่เราต้องรักษาภาพลักษณ์ในมุมของเราแต่เกาหน้าเป็นเรื่องปกติ หอมแก้มเป็นเรื่องปกติ เป็นคำพังเพยบอกเฉยๆ
เดี๋ยวนะทุกคน
ทุกคนรอแป๊บนะครับทุกคนรอได้อยู่แล้วเนาะสวัสดีครับ เดี๋ยวทุกคนด้วยตอนนี้เราลงอันนั้นละ ตั้งใจไลฟ์ต่อหน่อยแต่กล้าไม่อยู่เซ็งเลย
งงมาก ฉันงงกับระบบอันนี้มาก ระบบเริ่มสรวนสรวน
ทุกคนผมต้องขออนุญาตไขว่ห้างนะครับเพราะว่ามันเป็นเกงขาม้าถ้าผมนั่งนี้มันจะตรงไม่สุภาพครับ
โอ้ไปเอาหมอนมา
ไม่ ได้บอกว่ามันใหญ่หรือมันอะไรนะครับแค่ มันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาเฉย ใช่ ผมจะดู นี่โอเค โอเคปิดก็ได้ครับ ญาติครับผม อ้าวก้อยมันดับไปแล้วอ่ะ เปิดไมค์มา โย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  ผมขายของนะครับใครที่ เอ้ารูปอันนี้ไปไหนเนี่ย รูปอันนี้ไปไหน
อ๋อนั่นแหละเดี๋ยวมาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวทำให้
ฮะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ไม่หมายถึงว่ารูปอันนี้ไปไหนรูปในเคส
รูปในเคสของใคร
ของซัน นาริตาไว้ไหนลูก
แล้ว มีต่อไปเล่นไหนวะ
มา ทุกคนจ๋า
มันใหญ่ตีวะสันเอ้ย
บอครับผมหาเพลงอยู่
มันก็สิใหญ่เสียงเนาะ
290ยังไง1แถม1อ่ะวันนี้จัดแน่นอนแต่รอแป๊บหนึ่ง
จัดมาเลยจัด
290นะครับ1แถม1แน่นอนวันนี้รอสักครู่ นะครับ เอ้ยเพลงอะไรดีนะ
ทุกคนแนะนำเพลงมาได้นะคะ แนะนำเพลงมาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเช็คระบบให้ก่อนแป๊บนึง มาหรือยังมาหรือยัง ยังไม่มา เฮ็ดบ่ทันได้อยู่กูสูดแล้ว
หนึ่งแถมหนึ่ง ว้าว ขออนุญาตพอใหม่ด้วยนะครับผมแก้เนื้อนิดหน่อย ว้าว ไม่ง่วงเหรอลูกคะ มานี้แหละครับผมเห็นของมาผมเลยลองให้ในแชทมันเด้ง ผมร้องไม่ค่อยได้หรอกครับฟังได้แต่เหมือนว่าการทอดไปมันไม่ค่อยมั่นใจ นะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกครับ มา เพลงนี้ได้อยู่มาครับ ให้กับทุกคนนะครับ
เพลงนี้ผมก็ชอบ
เพราะมาก
ครับผม